Want me to do when my heart's on you what? สวัสดีครับ โอ้ย โหลจ้าสวัสดีจ้าถึงพี่อู๋จัง เพิ่งไปซ้อมเต้นมาครับทุกคนกลับห้องมา อาบน้ำ ปวดขาไปหมด ตอนเล่นไม่ได้เต้นอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกสำออยนะ เฮ้อนี่ก็จะเป็น ช่วงเวลา แห่งการสอบนะครับ รู้สึก รู้สึกเหนื่อยใจ ที่ตัวเองจะต้องสอบ สัปดาห์นี้อูสอบทั้งหมด สามวิชา present งานอีกสามวิชา เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ ซ้อมตกนรกมาก ดุย อะไรอย่างนั้นอะเข้าใจปะ ซ้อมเต้นอะไรคะ เต้น เอ่อ ซ้อมเต้น เต้นเล่นเล่น <laughs> ผมแห้งทันทีคือแบบผมคืออุกำลังตัดสินใจอยู่ว่า โอ้ยจะตัดผมสั้นดีไหม เพราะอูอยากเอาไอ้ผมสีน้ำตาลออกไปอ่ะมันเป็นผมเสีย ทุกคนคิดว่าไง ผมเสียมันเสียแบบเสียชีวิตอ่ะ สระผมทุกวันครับสระผมทุกวันไหม ตอบได้เลยว่าสระทุกวันเพราะว่า รู้สึกว่า ถ้าไม่สระผมแล้วหัวมันจะฟูอ่ะ แล้วมันไม่ค่อยเลิศอ่ะ เออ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  ทุกคน น้องทำอาหารวิชาเบเกอรี่อาหารไทย สู้ๆครับขอให้ทำมาแล้วอร่อย สระทุกวันไม่ดีนะทำไมอ่ะ ทำไมสระผมทุกวันไม่ดีอ่ะ ก็มันคันหัวอ่ะ ถ้าไม่สระมันจะแบบ คันหัวเข้าใจปะ แต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยไดจะไดเฉพาะแบบตอนเช้าเฉยจริงๆฉะสระฉะคืออะไร สระเช้าเย็นเลยนะ เพราะว่า รู้สึกว่า มันอยู่ไม่ได้มันจะตาย ไม่รู้สิ คือตอนเช้าถ้าไม่สระผมก็จะใส่หมวก เพราะว่าไม่มั่นใจ หล่อเกิน ก็ยากอยู่ก็พยายามแล้วให้ตัวเองไม่หล่อก็ทำได้ยากอยู่เพราะว่า ผมบอกตามตรงว่าพื้นเพหน้าเรามันค่อนข้างจะเกาหลี มันก็ค่อนข้างยากที่จะแบบ ทำให้หน้าเราขี้เหร่ขึ้นอะไรเงี้ย พยายามแล้วแต่ว่า ทำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยมาณที่นี้ นะ เข้าใจยัง แต่ก่อนก็สระทุกวันเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ คิดถึงหนูมากๆเลยลูก สวัสดีจ้าแม่ พี่อู๋บอกฝันดีหน่อยจะไปนอนแล้วเหรอ นี่มันเพิ่งสี่ทุ่มเองนะ เออแล้วคนเราควรจะนอนตอนไหน คำถามมีอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเรานอนเช้าแล้วเราตื่นเย็นมันจะทำให้นาฬิกาชีวิตเรา พัง หรอ หรือว่ามันจะทำให้ เกิดผลเสียอะไรไหม อยู่มอฮอตมากไหมคะ ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อ คนมาจีบบอกได้เลยว่า ถ้าพูดเรื่องคนมาจีบนะ ไม่มี ไม่มีเลยสักคน ไม่มีเลยเจ้าค่ะ แต่ถ้าเป็นส่วนของอากาศก็คือตับแตกนะ ใช่มีไปตัดชุดกับฟันดีเร็ว มีบอกไม่บอก สองร้อยครับบอกฝันดีคนคิดถึงจังไม่ได้เจอเลย ตอนนี้กำลัง จะหาไฟล์ที่จะเอามาอ่านหนังสือสอบอยู่ เพราะพรุ่งนี้มีสอบ เก้าโมงเช้า ไปตีแบดหาแฟนทุกวัน เธอเขาไปตีแบดไปออกกำลังกายเว้ยเขาไม่ได้ หาแฟนอะไรไร้สาระมาก ไร้สาระสุดๆ โอ้ยมีอยากอ่านหนังสือโว้ยโอ้ยไม่อยากอ่านหนังสือโว้ยไม่อยากอ่านหนังสือโว้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็ต้องอ่านเพราะว่า เราไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น นะถ้าเราฉลาดขนาดนั้นก็แปลว่าเราไม่ต้องอ่านไง แปลว่าเรารู้เยอะแล้วไง รอพี่ รอ คืออยู่ในรถเพื่อดูไลฟ์พี่ต้องขับรถก่อนนะ <laughs> รอพี่เดย์อยู่นะ รอตัวเองเดย์เหมือนกัน <laughs> เดย์ เดย์ เดบิวต์เหรอ จะเดบิวต์เป็นอะไรต้องติดตามเดบิวต์เป็น เป็นคนบ้า ถ้า The Two ได้เล่นซีรีส์พี่อู๋คิดว่าแต่ละคนจะได้เล่นบทอะไร เอิ่ม ถ้า The Two เล่นซีรีส์เหรอ แต่ละคนเล่นบทอะไรอ่ะ คือมันต้องมีโครงเรื่องก่อนเว้ยแล้วอาจจะต้องดูว่าแต่ละคนเหมาะกับ character แบบไหนอะไรเงี้ย อืม เดย์อะไรเดวิดมั้งอ่าอาจจะใช่ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเทียบกับหนังอะ The Two เหรอ อูว่าอูเหมาะที่จะเป็น ถ้าเทียบกับหนังนะ อูเหมาะที่จะเป็นอะไรอ่ะ ขอคิดก่อน ไม่รู้อ่ะ คิดไม่ออก แต่ฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่ค่อยออก เหนื่อยไหมคะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เอ้ย หน้าซีดเชียว เหนื่อยนิดนึงครับแต่ได้อยู่สวัสดีพี่กรณ์คิดถึงจังเลยการสระผมทุกวันน่ะทำให้ผมร่วงมากขึ้นจากผมแห้งจนบวมบางครั้งง่ายทำรู้สึกคัน โหแกไป research มาเหรอเนี่ย ไป research มาเหรอ จริงปะ เผื่อแบบ เผื่อแบบ ลองไม่สระผมดูบ้างแต่หัวมันจะเหม็นหรือเปล่าอ่ะ พี่อู๋ขอสถานะรอตอบหน่อยค่ะ สักท่อนหน่อยค่ะคืนนี้จะได้ฝันดี จบละ <laughs> เอาหนึ่ง เพราะว่าใจมันสั่นแทบทุกครั้งที่เธอทักมาแค่ส่งข้อความมาหาก็ดีใจแบบสุดๆเลยยังไม่เคยเป็นกับใครเพราะแค่เธอดีต่อใจดวงนี้ จะนับถอยหลังถึงหนึ่งความคิดถึงยังไม่ย้อนมาฝากพิจารณาว่าเราลองคบกันจะดีไหม ให้ฉันถือโอกาสคิดซะว่าเธอตอบตกลงแล้วกัน แล้วตอบตกลงหรือเปล่า เป็นไง เลิศอ่ะดี สวัสดีมาร์ค หายใจใจโอร้องสนามแล้วเราตอบน้องมองหน้ากันแบบเลิกลักแล้วบอกว่าร้องไม่เป็น เธอ ไว้เพลง audio ปล่อยเมื่อไหร่จะส่งเวอร์ชันที่มันร้องให้ฟังนะ ความมั่นใจเต็มสิบแต่ความถูกต้องของเนื้อเพลงเท่ากับศูนย์อะ ลองเพาะจงขอบคุณจ้า ลองไม่สระผมเลยเลยวันพอสระแล้วผมดีขึ้นมากงงปะจริงเหรอ แล้วเพื่อนจะแบบเดินหนีไหมอะคิดก่อนขอคิดก่อนนะ อาจจะลองนำไปใช้ แต่คือผมบุว่าตรงผมดำอะสุขภาพดีมากคนผมสุขภาพดีแต่ตรงนี้คือเป็นผมเสียชีวิตมาก เอาน้องมาร์คมาไลฟ์ด้วยตอนนี้มาร์คไม่ได้อยู่ในสภาพสภาพที่พร้อมที่จะไลฟ์นะครับทุกคนทุกคนอาจจะตกใจถ้าเห็นสภาพมาร์คตอนนี้เอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไลฟ์ไม่ได้แน่นอน จะว่าไปก็คิดถึงเหมือนกันแท้พอได้ลองฟังร้องเพลง ใช่ผมก็อยาก อยากรีบเดบิวต์ไวๆละ นะ คิดซะว่าเธอตอบตกลงแล้วกัน ตะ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 ตึมตึม ตึมตึม คือแบบ อ่ะจะอยู่อีกสักสิบนาทีละกันเพราะว่า เดี๋ยวต้องขออนุญาตไป อ่านหนังสือสอบละ มาร์คนอนกอดอุลตร้าแมนหรือเปล่า เธออย่าไปแซวมันเคย งอนนี่นะเรื่องแซวเรื่องอุลตร้าแมนอะ มาร์คน้อยมัวเล่นติ๊กต็อก คิดซะว่าเธอตอบตกลงแล้วกัน คือ คือแบบ เจอพี่อู๋ที่งานส่งสยามสงกรานต์พี่อู๋น่ารักมากอันนี้คือเจองานแรกหรือเปล่าหรือว่าเราเคยเจอกันหลายครั้งแล้ว แกอ่านหนังสือบ้างนะ แก ฉันเหนื่อยมากแกฉันไม่ชอบอ่านหนังสือเว้ย เกลียดหนังสือเห็นแล้วอยากกรี๊ดใส่มันอะใครวะ เห็นหนังสือขึ้นมาสิ่งที่ต้องอ่านก็อยากจะแบบเออ เคว้งทิ้ง เขายังทิ้งแล้วก็ เดินแบบล้อเล่นต้องอ่าน <laughs> ไม่อ่านไม่ได้ไง ก็อยากจะลองไม่อ่านอยู่แต่แบบ นี่ เกรดมันอยู่ตรงนี้มันค้ำคออยู่ อยากเห็นเจ้ามังร้องเพลงกับพี่อู๋อีกจังอ่ะ อะฮือฮือ ทำไมคลิป TikTok วิดีโอหายเกลี้ยง เธอขอเคลียร์แป๊บหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยว กลับมาเลือกว่าอันไหนจะเอาไว้หน้าโปรไฟล์บ้างครับ หนังสือมันคือยานอนหลับอ่ะ เฮ้ยแต่เอาจริงนะ เจองานแรกเลยค่ะแต่หนูร้องตาม พวกพี่ทุกเพลงเลยนะจริงหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้เราตอบว่าอะไรอ่ะอ๋อหนังสือคือยานอนหลับ จะบอกว่า วันนี้ผมเป็นคนนอนหลับยากมาก ยากจริงแต่ว่าถ้าหลับปุ๊บอะ จะไม่ตื่น งงปะ ตอนนอนไม่นอนตอนตื่นไม่ตื่นอะ น้องก็เจอพี่อู๋ตอนวันสงกรานต์เหมือนกัน รอเพลงนะครับขอบคุณครับ คือ สองเพลงที่โชว์ไปชอบเพลงไหนสุด สถานะรอตอบอยู่ได้อยู่แปลว่า ไหนลองพูดมา พูดให้ฟังพูดให้ชื่นใจ หนูยังไม่เคยเจอพี่อู๋เลยค่ะ โอเค หนู หนูว่างหนูก็มาเจอพี่นะ เข้าใจปะหนูทำงานไง โอ้ย อุ้ย เดือนมิถุนาจะไปเกาหลี เดือนมิถุนาจะไปเที่ยวเกาหลี ชอบได้อยู่ทำนองอินเดียดีชอบทั้งสองเพลงค่ะ ชอบได้อยู่แต่สถานะเราตอบก็ดีไม่แพ้กันว้าว เพลงได้อยู่มันดูเป็นเพลงที่เชียร์มันดีตอนเชียร์มวยอะไรเงี้ย คราวหน้าอยากให้แบบว่าทุกคนเชียร์แบบเชียร์หนักๆเหมือนเชียร์มวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดือนหน้าไปเกาหลีมีอะไรที่น่าซื้อบ้างที่เกาหลีอ่ะกำลังคิดอยู่ ว่าจะไปซื้ออะไรดี โชว์ดีมากตามงานครั้งแรกแต่พี่อู๋ก็น่ารักขอบคุณครับ เหนื่อยมากนะมันแบบมันร้อนอ่ะวันนั้นอ่ะแล้วหอบจะกิน หนูเข้าไม่ถึงพี่อู๋เลยคาเฟ่มันเกินไม่ไหว ก็ใช่ดิแกแกดูคนดูไลฟ์เขาตั้งสองหมื่นกว่าคนตอนเนี้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยที่จะเข้าหาเขาอะ ถ่ายคลิปไงเชียร์แรงไม่ได้ ไทเกอร์ ทุกคนนอนกี่โมง ตอนนั้นเชียร์ไม่ถูกเลยแกสติแตกแกหล่อเกิน แกก็พูดเกินไป เขาอะนะหล่อเกิน มีที่น่าซื้อคือซื้อมาฝาก อันนี้จะเป็นช้อยสุดท้าย อาจจะแบบ ซื้อรองเท้าเหรอซื้อกระเป๋าเหรอ ซื้อน้ำหอมเหรอ ซื้ออะไรดีซื้อตอกโบกี้กลับมากินที่ไทย ซื้ออะไรดี ซื้อเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยซื้อไปเกาหลี จะซื้อสักหนึ่งตู้ พอคือหนูเกาะอยู่หน้าเวทีแล้วก็ร้องตามแต่พอเห็นโชว์คือดีมากมากปังมากคือเดย์ได้เลย คือ คือหนูก็ฟันเกินไปนะ <laughs> สวัสดีพี่ดีม ไอพี่อู๋น่ารักจัง ตอบยากแกแกต้องถามคำตอบให้มันตอบง่ายกว่านี้เพราะว่าถ้าถามว่าทำไมน่ารักจังเขาก็จะบอกว่า เขาลองพยายามที่จะจะไม่น่ารักแล้วมันทำได้ยาก เพราะว่า นะ พยายามแล้วจริงๆ เฮ้ย ผมยาว อีกห้านาทีจะไปแล้วนะครับ มีใคร มีใคร อยากคุยอะไรก็รีบคุยนะ <laughs> อยากเล่นเดี๋ยวมา มาคุยเล่นด้วยบ่อยๆ ตัดผมไหมกำลังคิดอยู่ อยากจะลองแบบทำคอนเทนต์ไปตัดผมที่เกาหลีอะไรแบบนั้นตอนนั้นผมน่าจะยาวพอดี ไม่ไปตัดเอาซะเลย ชับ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  พอได้ยังนี่ได้อ่านหนังสือต่อ แล้วแป๊บหนึ่ง อ่านหนังสืออ่านแบบผ่านๆก็พอครับแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นแบบ Open Book Open Book คือ เน้นวิเคราะห์เอาว่าเราจะเอาตรงไหนมาวิเคราะห์แค่อ่านให้รู้ว่าทฤษฎีไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็พอแล้วจริงๆ จริงๆเด้อ ได้ปะ โอเคทุกคน เก่งแล้วไม่ต้องอ่านนอนอ้าว พูดแล้วนะ หึ ต้องเปิดให้ถูกหน้าอย่างนี้ ผมแห้งละ ไลฟ์มาตั้งแต่ต้นตอนนี้ผมแห้งละ แต่ผมยังเปียกๆ ขอเพลงหยดน้ำตาแกแกขอไม่ แกขอเพลงหยดน้ำตาได้ยังไงเขาร้องไม่ได้หรอก โอเคทุกคนอู๋จะไปแล้วขอให้วันนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ ไว้คราวหลังมีเวลาเรามาคุยกันใหม่ เนาะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอมันคิดถึงแกมาก คิดถึงทุกคนเหมือนกันบ๊ายบายบ๊ายบาย